ตอนนี้ก็เป็นอิสระเรียบร้อยแล้วครับ สักพักหนึ่งแล้ว
ชัดเจนจ้า ตอบชัดเจนแล้วอิสระแล้วเรียบร้อยสำหรับพระเอกหล่อเข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลล่าสุดค่ะเจ้าตัวออกมาเปิดใจทุกเรื่องราวชีวิต ตั้งแต่เข้าวงการยอมรับว่ามาออกรายการครั้งนี้ตื่นเต้นมาก เริ่มต้นก็เจอคำถามว่าต่อหรือไม่ต่อกับทางช่องเดิม เข้มก็ตอบว่าอิสระมาสักพักหนึ่งแล้ว ไม่ได้ต่อสัญญา เตรียมตัวมาเป็นปีแล้วเรื่องการต่อหรือไม่ต่อสัญญา เจ้าตัวบอกมี passion ในการทำงานในอนาคตไว้อยู่แล้ว หลังจากที่อยู่กับช่องมานานเป็นเวลา 8 ปี เคยชินกับตัวละครที่ทำงานช่องเดิมจนชินแล้ว ก็เลยอยากลองอิสระ อยากออกมาท้าทายกับชีวิตแบบใหม่ๆบ้าง เข้มยอมรับว่ามีกลุ้มใจแล้วก็คิดหนักเหมือนกัน ก่อนที่จะตัดสินใจอิสระ เพราะก็รักช่อง7ก็เป็นเหมือนบ้านของตัวเอง ได้เข้าไปพูดคุยกับทางผู้ใหญ่นานพอสมควร ผู้ใหญ่ก็บอกว่าไม่ว่าอะไร จากกันด้วยดี และยังมีผลงานกับทางช่อง7อยู่ ถามทางผู้ใหญ่ว่าถ้าออกไปจะเป็นเด็กอกตัญญูไหม และสามารถไปติดตามสัมภาษณ์แบบเต็มๆผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์กันได้ค่ะ ล่าสุดหนุ่มหล่อเข้มหัสวีร์ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทางต้นสังกัดเดิมแล้วล่ะค่ะ ผันตัวเองเป็นนักแสดงอิสระแล้วเรียบร้อยค่ะ